โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้
แตกอีกแล้วฮะเลขมหาลาภ
โห
อาจารย์ศิลาโอ้หลายงวดแล้วโอ้โหขนลุกสู้เลย
เอาแดงๆเลยค่ะ
582เอาวงเลยฮะ
วงเลยค่ะ
เอาวงเลยฮะ5ครับ เนี่ยฮะ5 582ถูกไหม
แตกเลยเนาะ
แตกเลยฮะสุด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 เนี่ยฮะเลขมหาลาภอาจารย์ศิลาเดี๋ยวงวดต่อไป16ตุลาคมตามต่อ
เฉพาะ3ตัว
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้โอ้โห8กับ5มาตัวใดตัวหนึ่งแล้วมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มา2ตัวไหมคะ8กับ5
มา52ครับ8ก็มานะฮะ852โอ้โหเต็มๆนะฮะ อ่ะปก มหาลาภมาเต็มๆอ่ะให้เลยให้ต่อเลยไม่ต้องกักงวดต่อไป16สิงหาคมเอาละฮะให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆ7 1มาตัวหรืออาจจะมาคู่ไม่แน่ครับอ่ะ7 1 7 5 7 8 1 4อ่ะเห็นไหม ช่วงออกพรรษาเลขสร้างบุญนะฮะ16 17ไปออกลาวไปแล้วอ้าวไปดูในเล่มรวย โอ้ยจุใจ รวยทั้งเล่ม <laughs> วงกลมจ้ะถูกแล้วรออะไรตรงๆ52รวยไม่รวยมหาเลขธงชัย
อันนี้เป็นคอลัมน์ใหม่แต่มาแรง
คอลัมน์ใหม่ที่มาแรงเลขมหาลาภ อาจารย์ศิลา งวดที่แล้วแตก3ตัวโต๊ดนะฮะ
แตก 3 ตัวโต๊ดนี่มา 2งวดแล้ว
แตก 3ตัวโต๊ดนะฮะ 2 งวดติดแล้วเอามาเทียบเลยฮะคุณตุ๊กกี้เลข
งวดก่อนงวดนู้น
มหาลาภอาจารย์ศิลา งวดที่แล้ว
เป็นไงคะ
582เอางวดนี้ดูกันโอ้ย617ยังอยู่ไหมฮะ เลขสร้างบุญยังอยู่ไหมฮะ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเมื่อวานไปลาวแล้วนะฮะ งวดวันที่1สิงหาคมไปลาวแล้วนะฮะเอาดูฮะเลขสร้างบุญโอ้โห
นี่สกิด
สะกิดไว้
582แถมอันนี้มาอีก
582 เอาแถม50อีก
โอ
โอ้
้
ยอะไรจะขนาดนั้น โอ้ทั้งบนทั้งล่างครับ เต็มๆนะฮะ เอาดูเฉพาะงวดนี้แล้วกัน ตั้งจิต บุญต่อบุญนะฮะเลขสร้างบุญนะฮะให้สวยสุดคือเลข1เด่นสุดคือเลข1รองคือ5กับ6มาดูชุด3ตัวให้แค่8ชุด ถ้ามาจริงรวยเลยนะฮะ165 137 418 569 541 538 652 617อ่ะทีนี้มาดู2ตัวครับงวดที่แล้วเข้าจริง50ใช่ไหม ดูกันเอาฮะถ้า1 1อะไรครับ1 3 1 5 1 6 1 8ไอใจเราเอียงไปที่16ซะแล้วนะฮะว่ากันไปฮะ5เป็นตัวรองนะฮะ52 54 57 59 52มาได้อีกนะฮะช่วงนี้สมเด็จองค์ปฐมแผงฤทธิ์ครับองค์ที่52ออกแล้ว2งวดนะอาจจะมาตัวเก่าเอ้า16 61ไม่ได้เชียร์นะฮะแต่ว่าจะซื้อครับ 6 7 1กับ7ตัวเดียวกัน6กับ9ตัวเดียวกันอ่ะทีนี้มาดูฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไง
ตั้งข้อสังเกตว่า
ว่า
ถ้าคุณตามคอลัมน์นี้
ถ้าจะตามคอลัมน์นี้
ตาม3ตัวเลย
ตาม3ตัวเลย2ตัวก็ตามได้ด้วย
เพราะว่า
3ตัวน่าลุ้น
รู้สึกว่าจะงวดเว้นงวด
10งวดเข้า3ตัวโต๊ดสัก2งวดกำไรแล้ว
ไม่ใช่
ทำไม
3งวดงวดก่อนนู้นน่ะเข้าแล้วก็เว้นงวดหนึ่งแล้วก็
ก็เข้า งวดที่แล้วก็เข้า
เข้าโอ้
อ่ะทีนี้มาดูฮะ
น่าสนใจ
นั่น เลขผีบอก งวดที่แล้วผีหลอกคนหรือเปล่า
ก็เหมือนเดิมเล
มันเหมือนเดิมนั่นแหละ
ยก็หลอกเหมือนเดิม
ผีหลอกคนคนหลอกผีเอ้านี่แน่นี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 ่อ่ะแล้วแต่นะ เลขผีบอกแล้วแต่นะ อ่ะ
ผีหลอกแต่คอลัมน์นี้ไม่เคยหลอกไม่เคยหลอก
ไม่แน่เอา ไม่เคยหลอก
แต่แท
ขวัญใจม้หาชนขวัญใจประชาชนขวัญใจสายบุญ
ท่าน
SURINTV โอ้โหจับแล้วสั่นใช่ไหมทุกกี้โอ้ทุกกี้จับแล้วสั่นมันเหมือนเลขมีชีวิตอะ
ใช่
เลขจะเปลี่ยนชีวิตไงมันดิ้น งวดที่แล้วคุณตุ๊กกี้มาเทียบหน่อยสิแน่ไหม มหาเลขธงชัยถามว่าแน่ไหม
แน่ไหม
แน่ไหมถามทุกคนว่าแน่ไหม สวยสุดคือเลข88มาจริง
นี่อะไรคะ
มาจริงตรงตรง52แน่ไหม
แน่
อ่ะแน่อ่ะทีนี้มาดูฮะแน่ไม่แน่งวดวันที่16ถ้าแน่ถ้าทุกคนคิดว่าแน่
แน่นอนแน่
พิมพ์มาเลข9อ่ะ9กับ6เนี่ย6กับ9ตัวเดียวกันน่ะ มันคือโรงเรียน SURINTV นะ อาจารย์ตูนเจ็บแล้วเจ็บอีก9กับ6 6กับ9อาจารย์ทาเย6กับ9 9กับ6วันนี้สะใจครับสวยสุดคือเลข9รองคือเลข6ซื้อ9ต้องซื้อ6ครับ93 63 94 64 95 65 97 76นั่น งง 96 76 98 68ทำไม ไม่ให้67ทำไมให้76ต้องต่อสายถามพี่ใหญ่ไหมพิมพ์ผิดไหม ไม่น่าพิมพ์ผิดหรือตั้งใจ ดูกันดีๆนะฮะ ต้องขอบคุณคอลัมนิสต์นะฮะแม่วันสุดยอดจริงๆสุดยอดพระเอกของมหาลาภมหาธงชัยเอาไปกันต่อครับ เนี่ยฮะเจ้าพ่อมหาลาภนี่ดูกันเอาเด้อ16 สิงหาคมงวดที่แล้วเป็นยังไง อ้าวเห็นอยู่นะฮะทุกกี้ เป็นยังไงโอ้โหวงเลยฮะ
มาตัวกลับ
ตัวกลับเอาใครบอกว่าเลขเยอะก็แล้วแต่
นิดหน่อย
นะฮะ
เลือกเอา
เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาที่รักมักที่ชอบอ่ะเจ้าพ่อมหาลาภ งวดนี้ให้5 7กับ1นะดูกันเอานะฮะเอาทั้งหมดทั้งมวลเลขที่รักมักที่ชอบเดี๋ยวไปรอ36ชุดปู่ฤาษีกระโปกดำนะไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งเอาว่ากันต่อไปเอาว่ากันต่อไปงวดต่อไป รอผลครับ อ่ะทีนี้มาดูครับหน้าต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย ตืดตืดตืดเอ้าเลขเหล็กไหล
ไหน
โอ้โหให้0ให้4 03 05 08 09นะตัวรองครับ43 45 48 49โอ้โห3ตัว3ตัวดูเอาเด้อ3ตัวดูเอาเด้อ อ่ะดูผลงานฮะอาจารย์บุญหลายว่ามาแล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเป็นยังไง
เงียบ
เนี่ยที่แล้วสนิท ต้องยอมรับว่าสนิทนะเลขเหล็กไหลไม่ไปไหล
เงียบสนิท ใช่ ไม่ไหลไปกองฉลาก
ไม่ ไปถึงกองฉลากเอาเปิดยาวเลยฮะ อ่ะเปิดยาวเลยฮะ อ่ะเลขฟันธงเป็นยังไงฮะงวดที่แล้วผมอยากรู้ว่าฟันธงมาจริงไหม2มา 1โอ้โห
มาจริงไหม น
โอ้โห
ี่ มาทั้งสองตัวเลย
โอ้5กับ 0มาครบอ่ะเอา 50โอ้
มาครบ
ยอมรับ เล่มเท่าไหร่เนี่ยน่าซื้อนะเล่มละ 20,000 ก็กล้าซื้อนะมหาลาภเนี่ยแต่ว่านี่คุณไม่ต้องซื้อผมแจกให้คุณมาดูฟรีแต่ถ้าคุณอยากได้คุณอยากรวยแบบ อยากเห็นคุณไปสนับสนุนไปซื้อเขาด้วยนะฮะมหาลาภอ่ะดูหน่อยฮะอาจารย์ประสิทธิ์มีโผล่บ้างไหมที่กองฉลาก หลุดนะฮะ อ่ะหลุดนะฮะงวดนี้หลุดนะฮะหลุด
สองนี้หลุดค่ะ
อ่ะก็เข้าแต่ฟันธงนะฮะอ่ะทีนี้มาดูฮะ เส้นทางรวย
ขอบอกขอบอก
นะ ขอบอกเป็นยังไง
จุดๆขอบอกเห็นไหมคะ
เป็นยังไง
ได้ปลดหนี้ไหม
เอ้า5 2 5 8ปลดหนี้นะ
โอ้โห
โอ้โหปลดหนี้จริง
แตก
โอ้โห3ตัวโต๊ด คุ้มค่าไหมเนี่ย คุ้มค่ากับการติดตาม มหาลาภไหมเนี่ยแล้วเลขปลดหนี้ปลดได้จริงไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ผมไม่รู้จะว่าพูดยังไงเอ้าแล้วเลขเหนือเซียนเป็นไงฮะ
เต็ม
เต็ม เอาวงหน่อยฮะ โอ้โหเลขเหนือเซียนก็ใช้ได้
วง
อ่ะเป็นยังไง หลุดหลุดหลุดบ้างเข้าบ้าง อ่ะแล้วรอบนี้งวดนี้เทียบเลยฮะ1 16นะ16 16อ่ะอันนี้ผลงานใช้ได้แล้วฮะ
งวดที่แล้ว
อ่ะดูนะฮะใครเข้าเราบอกว่าเข้าใครหลุดเราบอกว่าหลุดนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ ปักหมุดไว้ฮะเส้นทางรวยมีให้เห็นผ่าน นิตยสารเล่มนี้อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะรวดเร็วทันใจวันนี้วันที่เราทำคลิปขึ้นมาเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่คุณทุกกี้ วันนี้วันที่2นะวันนี้วันที่2สิงหาคมนะที่เรา
มาปุ๊บบอกปุ๊บ
มาปุ๊บบอกปั๊บออกปุ๊บ มันมาเต็มเต็มอ่ะ เอาวงกลมหน่อยนะฮะโอ้โหโป๊ะ
โป๊ะ
อ่ะดูผลงานนะฮะให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆเต็มเต็ม52โอ้ในเล่มรวยอีกรวยแล้วรวยอีกถูกแล้วถูกอีกเอ้าว่ากันต่อไป16สิงหาคม มหาธงชัย
ดูในเล่ม
มหาลาภเอาว่ากันไป ดู หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนล่างนี่เป็นยังไงนะฮะดูผลงานนะเอาผลงานงวดที่แล้วมาชมหน่อยฮะ น่าจะเต็มดอกเต็มเม็ดนะฮะอ่ะงวดที่แล้วเป็นยังไง
อืม
เอาเทียบเอาเคียงนะฮะดูเอานะฮะ852ใช่ไหมแล้วก็50โอ้โหตัวกลับนะฮะ50ตัวเน้นนะไปกลับได้นะโอ้โหน่าสนใจนะฮะ น่าสนใจนะฮะดูกันเอานะฮะอันนี้งวดวันที่16สิงหาคมเอาดูกันเอานะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนใจเย็นๆใจเย็นเวลาดูคลิปแคปไว้แล้วไปขยายเอานะฮะไปว่ากันต่อนะฮะในเล่มนะฮะโอ้มีเรื่องราวของการพยากรณ์นะฮะมีข่าวดังตามกระแสเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะฮะก็ว่ากันไปนะครับอ่ะไปดูครับในเล่มมีอะไรที่ให้เราน่าสนใจติดตามนะเราเจาะประเด็นเฉพาะตัวเลขอ่ะเปิดจะจะเลยฮะเปิดจะจะกันไปเลยฮะฟ้าประทานแล้วมาเทียบเคียงผลงานนะวันนี้รีวิวทุกหน้านะอ่ะฟ้าประทานตัวเต็งนะฮะสำหรับงวดวันที่16
ดูทีละคอลัมน์
7ตัวรอง3นะฮะมี7 4 7 6 7 8 7 9นะตัวรองคือ3นะฮะ3 4 3 6 3 8 3 9ตัวกันครับ5 4 5 6 5 8 5 9ก็ไปลุ้นที่บนที่ล่าง อ่ะขอชมผลงาน งวดที่แล้วหน่อยนะฮะ เปิดให้สุดนะฮะเปิดให้สุดตัวเต็งเลข8มาอยู่นะฮะแสดงว่างวดนี้7มีลุ้นไหม
มา ก็
ก็ไม่แน่ก็รอผลอ่ะไปกันต่อฮะในส่วนของ เลขคัมภีร์หวยนี่แตก3ตัวบ่อย งวดที่แล้วเป็นยังไงขอดูผลงานหน่อยเอาเทียบหน่อยฮะเทียบหน่อยงวดที่แล้วมาสักตัวไหม
นี่ค่ะมาไหมล่ะคะ
โอ้โหเต็มเต็มนะฮะตัวเน้นด้วยนะฮะโอ้โห0550ตัวไหนเน้น คือให้ศูนย์อ่ะเด่นบนเด่นล่างอ่ะให้0 0มาถือว่าสุดนะฮะ เชื่อถือได้นะฮะ อ่ะทีนี้มาดูครับรอบนี้ครับเลขคัมภีร์หวยเด่น8รอง4 8อะไรครับ82งวดที่แล้วตามนักตามหนามันมาอะไรนะ852งวดนี้อาจจะเหลือนะฮะ8กับ2อาจจะมามีเอี่ยวที่รัฐบาลไทยนะครับ82 83 85เป็นตัวรองนะฮะตัวเน้นครับคุณผู้ชม86 87 89ไปลุ้นบนล่างซื้อลอตเตอรี่1ใบลุ้นได้หลายรางวัลอ่ะทีนี้มาดูเลข4แขกโต๊ะ4ครับเน้นที่42 43 45รอง46 47 49อ่ะทีนี้3ตัวคู่ใจ มีอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็ตัวไหนตัวเน้น วงกลมมาให้เรียบร้อย168 187 189 342 343 345เชื่อได้ก็เชื่อเชื่อไม่ได้ก็ผ่านนะฮะผิดถูกอย่าดราม่าอย่าด่าอย่าว่ากันครับ ไปกันต่อโอ้โห
ไปกันต่อเนาะ
งวดที่แล้วทะลุทะลวงครับ น่าจะปังทุกคอลัมน์นะงวดที่แล้วเนี่ยสุดๆจริงๆแน่นอนจริงๆสำหรับมหาลาภนะฮะอ่ะว่ากันต่อไปอันนี้เราต้องรอนะฮะในส่วนของอ่ะขอบคุณครับนิตยสาร
ดื้อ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 
มหาลาภนะฮะเอาผลงานงวดที่แล้วมาเทียบชนเลยฮะ หน้าปกครับรวยตั้งแต่เห็นหน้าปกแล้วฮะคุณผู้ชมครับจริงไม่จริงถ้ามาจริงก็ต้องยอมรับว่ามานะถ้าหลุดก็ต้องยอมรับสภาพว่าหลุดนะฮะอ่ะสนับสนุนตามแผงหนังสือทั่วไปสั่งซื้อแบบออนไลน์ได้นะไม่ได้ค่าโฆษณานะอยากจะให้ธุรกิจ หนังสือมหาลาภไปต่อได้ ผมก็จะได้มีโอกาสได้มารีวิวให้ FC แฟนคลับเนาะดูกันทางออนไลน์อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะฮะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลสิ่งลึกลับ คู่มือวิธีเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ราคาเล่มละ 50 บาทนะฮะ ต่อยอดต่อลมหายใจ นิตยสารมหาลาภกันตามกำลังตามสมควร ขอบคุณพี่ใหญ่นะฮะมาถึง 200 มาถึง 886 แล้วฮะเล่มที่ 886 โอ้โหเดินทางมาไกลสำหรับมหาลาภมาไกลจริงๆ ถ้าไม่เจ๋งจริงไปไม่ได้ฮะอ่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามบุญรักษาพระรัตนตรัยคุ้มครองสวัสดีครับ